ครับสำหรับคำถามที่ฝากไว้นะฮะอันนี้นี่ต้องแยกมาตอบเป็นข้อเดียวเลยนะเพราะว่า ค่อนข้างรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะเยอะมากด้วยนะนั่นก็คือว่าการเก็บรักษา Figure-rise standard อย่างละเอียด เช่นประกอบแล้วต้องขยับค่อยๆไหม อาทีละข้อเลยนะฮะ สำหรับพวกเอาพูดรวมๆถึงงานประกอบเลยละกันสำหรับงานที่ประกอบแล้วต้องขยับค่อยๆไหมเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็อยู่ที่ว่ามันแน่นมัน เอียดอะไรขนาดไหนเพราะว่า มันก็จะมีบางตัวที่แบบโอ้โหมันแน่นมากนะฮะมันแน่นมากแล้วก็มีการขยับแล้วก็หัก บ่อยๆเกิดขึ้นเรื่อยๆเป็นระยะระยะนะฮะไม่ว่าจะเป็นSMP นะฮะหรือว่าไอ Figure-rise นี่ก็เป็นนะครับผม แต่ว่าขยับแล้วหักเนี่ยในกรณีของกันดั้มก็อาจจะมีนะแต่ส่วนใหญ่ของกันดั้มถ้ามันจะ หักเนี่ยมันน่าจะมีการไป จุดไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะอันนี้พูดถึงในกรณีที่แบบของใหม่นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดนานไปแล้วเนี่ยแน่นอนนะพลาสติกมันกรอบนะยิ่งตรงไหนที่แบบมันแน่นเอียดๆเนี่ยเพราะนั้นมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่มันจะหักได้สูงนะแต่อันนั้นมันเป็นเรื่องของมันนานแล้ว วัสดุมันเสื่อมสภาพแล้วนะแต่ว่าถ้าของใหม่เนี่ยก็คือขยับได้ฮะแต่ว่าการขยับก็ต้องคอยเช็คดูนะต้องดูว่า จุดที่เราจะขยับเนี่ยมันแน่นขนาดไหนถ้ามันแน่นแน่นเอียดจนบิดแทบไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังก็ต้องหาทางคือ อาจจะต้องหาทางถอดออกมาหรือว่าถ้าถอดไม่ได้เนี่ย พอจะเอาวัสลีนหยอดได้ไหมวัสลีนหยอดไม่ได้ก็ลองดูน้ำมันจักรนะฮะ ว่า มันพอที่จะแบบว่า ทาแล้วแบบให้มันซึมเข้าไปข้างในได้ไหมเพราะว่ามันเป็นการ ลดการเสียดสีนะมันจะได้ขยับได้ง่ายขึ้นแต่ว่าถ้าตรงไหนที่มันขยับได้อยู่แล้วเนี่ย ก็ขยับเล่นไปตามปกติฮะไม่ต้องไปซีเรียสแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่อยากให้ตระหนกกับความรู้สึกว่า มันจะต้องฟิตเปี้ยอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าในฟิตเปี้ยอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เวลาที่เราพอขยับแล้วเราเริ่มรู้สึกมันหลวมใช่ไหมฮะเราสิ่งที่เราทำคืออะไรส่วนใหญ่เราก็เอาน้ำยาแก้หลวมบีบเข้าไปใช่ป่ะซึ่งไอเนี้ย มันแก้หลวมได้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไปเคลือบมันไปเพิ่มเนื้อตรงแกนนั้นเพื่อให้แบบมันลดมันเกิดการเสียดสีมันจะลดทอนความหลวมทีนี้ถ้าเกิดเรายัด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 มันเข้าไปมากๆนะฮะสักแต่ว่าจะเอาแน่นอย่างเดียวเนี่ยวันหนึ่งที่พอมันเริ่มกรอบแล้วเนี่ย พอมันเบียดมากๆนะฮะมันเบียดจนแบบว่าไอเนื้อพลาสติกเนี่ยคือมันยืดไม่ได้มากกว่านี้แหละมันจะแตก นะฮะเพราะฉะนั้นก็อ่ะเนี่ยที่เล่าไปเนี่ยไปประมวลกันเอาเองว่าควรจะทำยังไงกับมันดีนะฮะแต่ก็ย้ำอีกทีว่าถ้าในกรณีของใหม่นะถ้าตรงไหนเอียดเอียดก็ต้องระวังแต่ถ้าตรงไหนมันไม่ได้เอียดอาร์ตเอียดอาร์ตแน่นหนามากก็ขยับเล่นไปเถอะครับของเล่นมันมีให้เล่นก็เล่นไปเถอะครับแล้ว ระหว่างทำสีกับไม่ทำสีอะไรจะทนกว่ากันอะไรจะทนกว่ากันนะฮะ ขอบอกว่า ถ้าเอาตามด้วยหลักเหตุและผลนะฮะก็อาจจะต้องบอกว่าไม่ทำสีเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรเข้าไปยุ่งเกี่ยวมันไม่มีตัวแปรอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าการทำสีแน่นอนสีที่เราใช้ส่วนใหญ่เป็นอะไรก็เป็นสูตรทินเนอร์ใช่ไหมฮะมันอาจจะมีตัวแปรที่ทำให้เป็นข้ออ้างได้ว่าเอ้ยพอไปทำสีมาหรือเปล่ามันก็เลยกรอบนั่นโน่นนี่ ซึ่งก็เคยมีเอลก็เคยมาเล่าให้ฟังเหมือนกันนะฮะว่ามี งานประกอบประเภทหนึ่งเนี่ยที่พอมันมีการทำสีแล้วอ่ะแล้วพอเนี่ยเพิ่งผ่านมาได้แค่ไม่อาจจะไม่กี่ปีนะฮะระยะหนึ่งแล้วมันก็เกิดแตก เกิดการแตกร้าวกันขึ้นมามันก็เลยถามว่าของผมอะแตกไหม <laughs> ผมก็บอกว่าเอ้ยของผมไม่แตกนะ ของผมไม่แตกของผมมีแต่หลวม ทำสีเหมือนกันนะแต่หลวมไม่แตกมันก็เลยถามว่าแล้วทำไมถึงแตกอ่ะทีเนี้ยที่นี่แหละครับไอตัวแปรมันก็คือตรงนี้แหละฮะเพราะว่าการทำสีแต่ละคนอะสูตรการทำสีมันไม่เหมือนกันและแน่นอนฮะในสีอย่างที่บอกมันมีส่วนผสมของทินเนอร์นะมันก็ถ้าคนที่เขาใช้สีที่แบบทินเนอร์เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยทินเนอร์จัดๆหรือว่าใช้สีประเภทที่มีตัวทำละลายเยอะอะไรพวกนี้นะ มันก็มีโอกาสที่จะไปกัดเนื้อพลาสติกมากกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นคือจะทำก็ต้องเลือกนะฮะก็ต้องเลือกที่ช่างที่เขาใช้สีที่มันดีๆหน่อยสีที่แบบ ไอทินเนอร์มันไม่แรงทินเนอร์ไม่เยอะไม่กัดมากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจะดีกว่านะครับก็ต้องเลือกเป็นเจ้าๆไปนะ ถ้าเก็บไว้นานๆแล้วเอามาทำสีเนี่ยทำได้ไหม ได้นะฮะเพราะว่าผมเคยเอา MG กันดั้มของเพื่อนอ่ะคือเพื่อนต่อดิบทิ้งไว้นานและหลายปีแล้วแล้วนี้เราไปนอนบ้านบ่อยเนาะก็เกรงใจนะก็เลยเอาของมันมาทำสีให้มันนะฮะ ก็ทำได้นะฮะเพียงแต่ว่าก็ต้องอย่างที่บอกว่าถ้ายิ่งนานพลาสติกมันมีการเสื่อมเพราะนั้นคือเราต้องรู้ว่าพลาสติกมีการเสื่อมเพราะนั้นถ้าจะเอามาทำสีอ่ะส่วนใหญ่ผมจะแงะเท่าที่แงะได้ถ้าอันไหนรู้สึกว่าโอ้ไม่น่าจะแงะออกเว้ยผมก็จะไม่แงะใช้บังพ่นเอา ทำได้นะฮะทำได้แต่ก็ต้องระวังนะเวลาที่จะแงะออกมาทำสีนะ แล้วควรใช้อะไรทาถ้ายังไม่ได้ทำสีหรือทำแล้ว ควรใช้อะไรทาถ้ายังไม่ทำสีหรือทำแล้ว อันนี้ถ้าหมายถึงสีนะฮะควรใช้อะไรทาถ้ายังไม่ทำสีก็ใช้สีทำโมเดลทานะฮะทั้งสูตรทินเนอร์หรือสูตรน้ำก็แล้วแต่เลือกนะครับผมแต่ว่าอะไรนะถ้าทำแล้วใช้อะไรทา ก็ใช้สีทำโมเดลทาอีกเหมือนกันครับแต่ถ้าในกรณีที่ ไม่ได้หมายถึงสีแต่หมายถึงว่า เคลือบอะไรให้มันทนทานอะไรอย่างนี้นะฮะถ้าไม่ได้ทำสีไม่ต้องเคลือบไม่ต้องไปยุ่งกับมันปล่อยไว้อย่างนั้นเลยนะฮะแต่ถ้าทำสีแล้วก็จะเคลือบเงาเคลือบด้านก็แล้วแต่ชอบนะจ๊ะ ตู้แบบกันฝุ่นกับไม่กันฝุ่นอันไหนดีกว่ากันในกรณีที่เป็นห้องที่ไม่มีแอร์ ห้องไม่มีแอร์นะฮะแน่นอนถ้าไม่มีแอร์มันก็จะอบๆหน่อยเนาะต่อให้มีแอร์แต่ถ้าไม่เปิดมันก็อบๆเหมือนกันนะ แต่ในกรณีนี้เขาก็ถามมาว่าในกรณีที่คือเขาก็จะไม่มีแอร์เลยนะเพราะฉะนั้นก็มันก็อาจจะอบอ้าวมากกว่านะครับถ้ายิ่งถ้าเป็นห้องปิดนะอย่างอาทิเช่นพวกคอนโดอะไรพวกนี้ที่มันแบบมันปิดหมดแล้วมันไม่มีแอร์อะไรอย่างนี้นะฮะ จริงๆแล้วในกรณีของตู้เนี่ยก็เคยตอบไปทีหนึ่งแล้วนะฮะสามารถไปย้อนหาดูได้นะ คือ ไอ้ตู้ที่มันกันฝุ่นแน่นอนข้อดีของมันก็คือว่าฝุ่นมันจะเกาะน้อยกว่านะฮะแต่ข้อเสียก็คืออากาศมันจะถ่ายเทได้น้อยกว่าเหมือนกันนะครับซึ่งตู้ที่มันไม่กันฝุ่นเนี่ยแน่นอนว่าฝุ่นมันก็จะเกาะเร็วกว่าแต่ว่าอากาศก็ถ่ายเทดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าเป็นในกรณีของ ห้องที่ไม่ติดแอร์ห้องอบๆนะคือใจก็อยากจะแนะนำว่า ใช้แบบไม่กันฝุ่นก็ได้หรือว่าจะใช้ถ้าใช้อย่างตู้ผมเนี่ยจะเรียกว่าตู้กันฝุ่นไหมก็กึ่งๆเกือบๆแต่ว่าบางคนที่เขาจะมีอย่างสมมุติไอ้พวกตู้อีเกียตู้อินเด็กอ่ะไอ้ตู้ไซส์สี่เหลี่ยมตู้โชว์ทั่วไปที่เรานิยมกันนะฮะ ประตูเนี่ยมันจะปิดไม่สนิทนะมันจะเหลือ gap ไว้หน่อยนึงนะฮะมันเหลือร่องไว้หน่อยนึง ซึ่งบางคนเขาก็ไปเอาไอ้ที่เทปแปะเป็นขนๆไว้กันฝุ่นนะมาแปะมันก็ช่วยกันฝุ่นได้แต่ถ้าเราไม่แปะก็คืออากาศมันก็ถ่ายเทได้มากขึ้นแต่ว่าฝุ่นมันก็จะเข้าไปง่ายขึ้นเหมือนกันนะฮะถ้าเป็นคนขยันทำความสะอาด ก็ อาจจะเลือกใช้แบบตู้กระจกปิดแต่ว่าไม่ได้ต้องกันฝุ่นก็ได้เพราะอย่างน้อยๆการที่มันปิดไว้เนี่ย ถ้าวันดีคืนดีมันหน้าขมำอะไรเงี้ยมันก็จะยังไม่หล่นไงมันก็จะยังมีประตูค้ำเอาไว้อยู่นะฮะ ก็ลองถามตัวเองดูถ้าหากว่าตัวเองไม่ได้ขยันทำความสะอาดนะก็เอาแบบกันฝุ่นไปเถอะแต่ถ้าหากว่า หรือว่าถ้าไม่ได้แคร์เรื่องฝุ่นนะก็คือใช้แบบไม่ต้องกันฝุ่นก็ได้ฝุ่นเกาะก็ช่างมันแต่ว่าอย่างน้อยๆก็ขอให้ อากาศมันโฟลว์หน่อยนะให้อากาศมันถ่ายเทได้ดีกว่าแล้วกันนะ อายุของสีแต่ละประเภท ถ้ายังไม่เปิดใช้อยู่เป็นปีนะฮะถ้ายังไม่เปิดใช้นะแต่ถ้าเปิดใช้แล้วจริงๆอยู่หลายปีนะถ้าคุณยังไม่เปิดใช้นะอายุการใช้อายุมันอะอยู่ได้หลายปีมากซื้อมาแล้วยังไม่เปิดใช้เนี่ยอยู่ขี้หมูขี้หมา 2-3 ปีอะมีได้อยู่เพียงแต่ว่า ต่อให้ปิดฝานะฮะแต่ว่ามันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงนะในเรื่องของความเหลวความข้นมันมีแน่นอนแต่ถ้าคุณเปิดใช้เมื่อไหร่อากาศมันถ่ายเทอากาศมันผ่านเนี่ยมันอายุมันก็จะสั้นลงแต่ว่าแน่นอนบางอย่างมันก็จะอยู่เป็นปีเหมือนกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสีสูตรน้ำสูตรทินเนอร์ยกเว้นสีสูตรน้ำบางประเภทที่ถ้าคุณเปิดแล้วนะฮะคุณเปิดแล้วอากาศมันเข้าได้แล้วอาจจะอยู่แค่ไม่กี่เดือนซึ่ง มีแต่ว่า ก็มีอยู่แค่ยี่ห้อ 2 ยี่ห้อเท่านั้นเองนะฮะไม่พูดแล้วกันนะให้ไปทดลองกันเอาเองเพราะว่าพูดไปเดี๋ยวเขาฟ้องเอานะครับผมแต่มีผม test มาแล้วนะฮะคือสีสูตรน้ำเนี่ยผม test มาประมาณ 1 2 ประมาณ 4 ยี่ห้อนะฮะซึ่งก็ที่ผมเคยใช้มันจะมีอยู่แค่ 2 ยี่ห้อที่ ยี่ห้อหนึ่งก็คือแห้งเลยกับอีกยี่ห้อหนึ่งเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะแยกตัวแล้วแบบโอ้โหกว่าจะ ให้มันกลับมาเขย่าให้มันเข้าเนื้อกันรวม blend กันได้เนี่ย ยากชิบหายเลยนะฮะ ส่วนสีสูตรทินเนอร์เนี่ยถ้าคุณเปิดแล้วอากาศมันเข้ามันจะค่อยๆข้นเรื่อยๆเว้ยมันจะค่อยๆข้นเรื่อยๆแต่แน่นอนว่ามันก็อยู่เป็นปีแหละแต่เราไม่รู้ว่ามันจะอยู่ได้กี่ปีนะฮะอาจจะอยู่ได้แค่ปีเดียวก็ได้เพราะถ้าคุณใช้บ่อยอากาศมันเข้าบ่อยเงี้ยมันจะข้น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 ไม่ข้นจนหนืดแล้วก็แห้งแข็งพัง มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นอายุสีแต่ละประเภทบอกได้แค่ว่า เกินปีนะฮะเกินปีแต่ว่าจะอยู่ได้กี่ปีนั้นอยู่ที่คุณแล้วนะครับอยู่ที่คุณแล้วว่าคุณ ปิดฝาสนิทไหมใส่ตัวทำละลายผสมแล้วเทคืนลงไปบ่อยไหมนะฮะมันเปิดถูกเปิดปิดโดนอากาศบ่อยไหมอันนี้ที่อยู่ที่เราใช้งานเองนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นโอ้มันเป็นคำถามเกี่ยวกับงานประกอบและรวมไปถึงเรื่องสีด้วยนะคนเดียวนี่ถามแม่งแทบจะครบวงจรเลยอ่ะโอเคก็ฟังแล้วก็ไปประกอบการตัดสินใจเอานะครับผมไม่ค่อยอยากจะฟันธงว่าอันไหนมันดีที่สุดนะเพราะว่าแต่ละบ้านมันไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็ความคิดแล้วก็อุปนิสัยส่วนตัวแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเราไปฟันธงอะไรอย่างหนึ่งแล้วเอ้าก็ผมไม่ใช่คนแบบนั้นคือผมพูดในฐานะที่ผมเป็นคนแบบนี้เราก็จะทำแบบนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดเรานิสัยไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องถามตัวเองก่อนว่าเราถนัดแบบไหนเราสะดวกแบบไหนนะจ๊ะ